สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ วันนี้เวลา 15:20 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จออกแทนพระองค์ณพระที่นั่งอัมพรสถาน พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายแอนโทนีจอลลินซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงเทพมหานครเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งนิวซีแลนด์ประจำประเทศไทย นายแอดริส ราอัว อูเอดราโอโกซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงนิวเดลีสาธารณรัฐอินเดียเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งบูกินาฟาโซประจำประเทศไทย นายวีเจสลาฟ เกรเปิลซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงเทพมหานครเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐเช็กประจำประเทศไทย นายซีมอนโรเดสซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงเทพมหานครเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งรัฐอิสราเอลประจำประเทศไทย นายมิกดอร์ดาเนียล รามิเรส เปยาซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงเทพมหานครเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐคิวบาประจำประเทศไทย นางมาเรีย มิคาอิลซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงนิวเดลีสาธารณรัฐอินเดียเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐไซปรัสประจำประเทศไทย นายชิเกซากุซาโตซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงเทพมหานครเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระราชสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งญี่ปุ่นประจำประเทศไทย วันนี้เวลา 16:57 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปตำหนักเพชรวัดบวรนิเวศวิหารในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลปัญญาสมวานถวายพระศพสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกในโอกาสนี้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาโดยเสด็จร่วมด้วย เมื่อเสด็จพระราชดำเนินถึงทรงจุดธูปเทียนเครื่องสักการะและเครื่องนมัสการพระสงฆ์10 รูปสวดพระพุทธมนต์จบแล้วทรงทอดผ้าไตรพระสงฆ์สดับปกรณ์ถวายอดิเรกเจ้าพนักงานนิมนต์พระสงฆ์ที่จะถวายพระธรรมเทศนาและสวดธรรมกถาขึ้นนั่งยังอาสนะสงฆ์ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทรงธรรมพระราชาคณะถวายศีลและถวายพระธรรมเทศนาจบพระสงฆ์4 รูปสวดธรรมกถาแล้วทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมบูชากันเทศและทรงทอดผ้าไตรพระสงฆ์สดับปกรณ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรกเสด็จพระราชดำเนินไปทรงจุดธูปเทียนที่เตียงพระสวดพระอภิธรรมเสด็จพระราชดำเนินกลับ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเป็นประธานร่วมในพิธีเปิดสะพานมิตรภาพ4เชียงของห้วยทรายและทอดพระเนตรการดำเนินงานโรงเรียนสามัญกินนอนชนเผ่าแขวงเมืองห้วยทรายแขวงบ่อแก้วสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว
วันนี้เวลา 9:12 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคารที่ทำการด่านสะพานมิตรภาพ 4 ฝั่งไทย อำเภอเชียงของจังหวัดเชียงราย ทรงตัดแถบแพรเปิดนิทรรศการมิตรภาพข้ามพรมแดน มีเนื้อหาเกี่ยวกับการเสด็จพระราชดำเนินเยือนลาวของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในการประกอบพิธีเปิดสะพานมิตรภาพหนองคายเวียงจันทร์เมื่อวันที่ 8-9 เมษายน 2537 สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเปิดสะพานมิตรภาพ 2 มุกดาหารสวรรณเขตเมื่อวันที่ 20 ธันวาคม 2549 และพิธีเปิดสะพานมิตรภาพ 3 นครพนมคำม่วนเมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน 2554 รวมทั้งนิทรรศการการก่อสร้างสะพานมิตรภาพ 4 เชียงของห้วยทราย จากนั้นประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปสะพานมิตรภาพ 4 นายกรัฐมนตรี คณะรัฐมนตรี เอกอัครราชทูตณเวียงจันทร์และภริยา และผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ ในการนี้มีพระราชปฏิสันถานด้วยนายบุญยังวรจิต รองประธานประเทศแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวรองนายกรัฐมนตรีแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวในฐานะผู้แทนนายกรัฐมนตรีลาวและนายกรัฐมนตรีไทยกราบบังคมทูลรายงานการสร้างสะพานมิตรภาพ 4 เชียงของห้วยทราย จากนั้นทรงกดปุ่มไฟฟ้าเปิดแพรคลุมป้ายสะพานพร้อมกับนายบุญยังวรจิต โครงการก่อสร้างสะพานมิตรภาพ 4 เชียงของห้วยทราย ข้ามแม่น้ำโขง มุ่งเน้นเชื่อมโยงประเทศในอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขงกับประเทศจีนตอนใต้ ได้แก่ ไทย ลาว เมียนมา และมณฑลยูนนาน ภายใต้กรอบความร่วมมือที่รัฐบาลไทย รัฐบาลลาว รัฐบาลจีน และธนาคารพัฒนาเอเชีย ร่วมลงนามบันทึกความเข้าใจกัน เมื่อวันที่ 21 มิถุนายน 2550 โดยรัฐบาลไทยและรัฐบาลจีนสนับสนุนงบประมาณการก่อสร้างร่วมกัน มีกรมทางหลวงของไทยรับผิดชอบการก่อสร้าง วงเงิน 1,570 ล้านบาท ใช้เวลาก่อสร้าง 39 เดือน แล้วเสร็จเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมา สะพานมิตรภาพ 4 เชียงของห้วยทราย อยู่ในอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงราย และเมืองห้วยทราย แขวงบ่อแก้วของลาว ความยาว 11.6 กิโลเมตร ช่วยลดอุปสรรคและอำนวยความสะดวกในการเดินทาง ขนส่งสินค้าและบริการจากเชียงของไปลาว และต่อไปยังจีนได้อย่างมาก จากเดิมต้องใช้บริการเรือข้ามฟากและแพขนานยนต์ นอกจากนี้ยังขยายโอกาสทางการค้า การลงทุน รวมถึงสร้างฐานการผลิตบริเวณสองฟากฝั่งสะพาน และตลอดแนวเส้นทางที่เชื่อมต่อภายในของทั้งสองประเทศด้วย สำหรับลักษณะโครงการก่อสร้างสะพานมิตรภาพ 4 เชียงของห้วยทราย ประกอบด้วย ส่วนที่ 1 ถนนลาดยางฝั่งไทย ขนาด 4 ช่องจราจร กว้าง 60 เมตร ระยะทาง 5 กิโลเมตร ส่วนถนนในลาวเป็นถนนลาดยาง 2 ช่องจราจร กว้าง 50 เมตร ระยะทาง 6 กิโลเมตร ส่วนที่ 2 สะพานข้ามแม่น้ำโขง เป็นสะพานคอนกรีตอัดแรง 2 ช่องจราจร พร้อมทางเท้า 2 ข้าง ความกว้างสะพาน 14.7 เมตร ความยาวช่วงข้ามแม่น้ำโขง 480 เมตร ส่วนที่ 3 ด่านพรมแดนฝั่งไทยและฝั่งลาวสำหรับการตรวจปล่อยร่วมกันณจุดเดียว และส่วนที่ 4 จุดเปลี่ยนทิศทางการจราจรในฝั่งไทย การออกแบบเป็นศิลปะผสมผสานระหว่างไทยและลาว เพื่อสะท้อนมิตรภาพ ความผูกพัน พร้อมจะสานสายใยต่อไปในอนาคต ได้แก่ เสาไฟฟ้ามีดวงโคมที่เอียงออกก่อนจะโค้งเข้าตรงกลาง ตัวโคมเป็นใบไม้สีทองที่อ่อนช้อย ประดับตลอดแนวเส้นทางสะพาน เพื่อสร้างความรู้สึกเหมือนมีต้นไม้โน้มกิ่งมาบดบังความร้อน ส่วนดอกบัวที่ชูช่ออ่อนช้อย ประติมากรรมด้านหน้าอาคารด่านพรมแดนฝั่งไทย สะท้อนถึงความบริสุทธิ์ อ่อนโยน และนอบน้อมของคนไทย ส่วนเพชร ประติมากรรมด้านหน้าอาคารด่านพรมแดนฝั่งลาว มีรูปทรงเพชรแปดเหลี่ยมสีน้ำเงิน หรือที่เรียกว่า แก้ว ในภาษาลาว สัญลักษณ์ของแขวงบ่อแก้ว ที่ตั้งเมืองห้วยทราย อันเป็นแหล่งเพชรพลอยชื่อดัง ต่อจากนั้นสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประทับรถยนต์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินจากสะพานมิตรภาพ 4 ไปโรงเรียนสามัญกินนอนชนเผ่า แขวงเมืองห้วยทราย ทรงฟังบรรยายสรุปเกี่ยวกับโรงเรียนแห่งนี้ที่ตั้งเมื่อปี 2526 เดิมเป็นโรงเรียนครูสร้างครูชั้นต้น ปิดทำการไปในปี 2538 ก่อนมาเปิดทำการอีกครั้ง โดยเปลี่ยนเป็นโรงเรียนสามัญกินนอนชนเผ่า ปัจจุบันเปิดสอนระดับมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 7 รับนักเรียนด้อยโอกาส กำพร้า และอยู่ในถิ่นกันดารห่างไกล จาก 5 เมืองในแขวงบ่อแก้ว มีนักเรียน 434 คน ประกอบด้วย 10 ชนเผ่า อาทิ ม้ง ขมุ เย้า และอาคา มีอาจารย์ 29 คน ในการนี้ทอดพระเนตรห้องแสดงเครื่องแต่งกายชนเผ่าและหัตถกรรมนักเรียน แปลงผักสวนครัวที่ให้นักเรียนปลูก เพื่อนำผลผลิตมาประกอบเลี้ยงภายในโรงเรียน หอพักนักเรียนชาย โรงอาหาร และโรงฝึกอบรมช่างเชื่อมโลหะ ต่อจากนั้นประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปโรงแรมเชียงของทีการ์เด้น อำเภอเชียงของ จังหวัดเชียงราย ส่งร่วมงานเลี้ยงอาหารกลางวัน ในโอกาสเปิดสะพานมิตรภาพ 4 เชียงของห้วยทราย ร่วมกับรองประธานประเทศแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว และนายกรัฐมนตรีไทย
เวลา 15:59 น.สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จลงแทนพระองค์ณศาลาดุสิตดาลัยสวนจิตรลดาพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาทดังนี้ นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีในนามรัฐบาลพร้อมด้วยคณะทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเพื่อสนับสนุนในการดำเนินโครงการหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้และโครงการบ้านพักในศูนย์ศิลปาชีพจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นายหัสวุฒิวิทิตวิริยกุลประธานศาลปกครองสูงสุดพร้อมด้วยคณะตุลาการศาลปกครองและข้าราชการฝ่ายศาลปกครองทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดกิจกรรมศาลปกครองเดินวิ่งเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 80 พรรษา 12 สิงหาคม 2555 โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย พลเอกวิเศษคงอุทัยสกุลรองสมุหราชองครักษ์นำพระครูสุนทรพัฒนพิมลเจ้าวาดวัดมหาบุตรเขตสวนหลวงกรุงเทพมหานครเฝ้าถวายเงินเพื่อบำรุงสภากาชาดไทย พลเรือเอกณรงค์พิพัฒนาสายผู้บัญชาการทหารเรือและคณะกรรมการจัดการแสดงกาชาดคอนเสิร์ตกองทัพเรือเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 80 พรรษา 12 สิงหาคม 2555 ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดการแสดงกาชาดคอนเสิร์ตเพื่อบำรุงสภากาชาดไทย นายพงศักดิ์รัตพงษ์ไพศาลรักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานพร้อมด้วยคณะกรรมการและผู้บริหารของบริษัททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเพื่อสมทบทุนมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ นางกอบการวัฒนวรางกูลประธานกรรมการบริหารกลุ่มบริษัทโตชิบ้าประเทศไทยจำกัดและคณะกรรมการบริษัทไทยโตชิบ้าไลติ้งจำกัดทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจำหน่ายหลอดไฟในโครงการหลอดไฟโตชิบ้าเพื่อศิลปาชีพประจำปี 2554 ถึง 2556 เพื่อสมทบทุนมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พลตำรวจตรีอรรถกฤษ ธารีฉัตรผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนำคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2556 พลเรือโทกิติพัฒน์วัฒนาวงศ์เจ้ากรมแพทย์ทหารเรือพร้อมด้วยคณะกรรมการมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์กองทัพเรือในพระบรมราชินูปถัมภ์และคณะกรรมการจัดกิจกรรมเดินวิ่งการกุศลมินิมาราธอนของโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์กรมแพทย์ทหารเรือทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดการแข่งขันและจัดกิจกรรมเดินวิ่งการกุศลครั้งที่ 2 ถึงครั้งที่ 8 โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ หม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลรองปลัดกระทรวงมหาดไทยและภรรยาพร้อมด้วยเจ้านายฝ่ายเหนือนำโดยเจ้าวงศักดิ์ณเชียงใหม่และคุณหญิงวิจันทราบุญนาคทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 80 พรรษา 12 สิงหาคม 2555 รองศาสตราจารย์วุฒิชัย กเปลการอธิการบดีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นำคณะผู้บริหารคณาจารย์และนักเรียนทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดการแสดงคอนเสิร์ตการกุศล 168 คอนเสิร์ตโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 80 พรรษา 12 สิงหาคม 2555 ต่อจากนั้นสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาทตามลำดับดังนี้ พลเรือเอกชุมพลปัจจุสานนท์กรรมการมูลนิธิพระดาบสนำนายสมศักดิ์สุวรรณสุจริตผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นนายสุวิทย์สุบงกฎผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์พร้อมด้วยคณะเกษตรกรทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายรายงานผลการดำเนินงานโครงการต่อยอดและขยายผลโครงการพระดาบสสัญจรในการลดต้นทุนการผลิตข้าวและน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายข้าวสารซึ่งเป็นผลผลิตจากโครงการแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและแด่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี นายสมประสงค์บุญยชัยรองประธานกรรมการบริษัท Advanced Info Service จำกัดมหาชนนำคณะผู้จัดทำโครงการสื่อการเรียนเสริมทักษะสายวิทย์คณิตเพื่อนักเรียนผู้พิการทางสายตาทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายหนังสืออักษรเบรลหัวใจคณิตศาสตร์แพท1เพื่อพระราชทานนักเรียนผู้พิการทางสายตา นางมาลินีภุคยาพรนายกสมาคมผู้อาสาสมัครและช่วยการศึกษาและประธานคณะกรรมการจัดงานวันพ่อแห่งชาติปีพุทธศักราช 2555 นำนางสาวจัญญาภุคยาพรประธานฝ่ายมอบทุนการศึกษาทุนวันพ่อแห่งชาติพุทธศักราช 2555 และคณะกรรมการจัดงานวันพ่อแห่งชาติประจำปี 2554 พร้อมนักเรียนผู้ที่เรียงความดีเด่นเรื่องความประทับใจในตัวคุณพ่อผู้มีพระคุณต่อนักเรียนและข้อควรปฏิบัติของการเป็นลูกที่ดีของคุณพ่อทุนเกล้าทุนกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดงานดังกล่าวเพื่อสมทบทุนมูลนิธิสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา นาวาอากาศเอกภากรอุณหเลขกะประธานชมรมศิษย์เก่าปานพันธ์วิทยานำคณะชมรมศิษย์เก่าปานพันธ์วิทยาและนางสายพินพหลโยธินอดีตนายกสมาคมนักเรียนเก่าปานพันธ์วิทยาทุนเกล้าทุนกระหม่อมถวายเงินเพื่อสมทบทุนมูลนิธิชัยพัฒนา นายกิติพงศรีประธานกรรมการมูลนิธิเผยแผ่คุณธรรมเพื่อการสงเคราะห์จีจินเกาะนำคณะกรรมการมูลนิธิทุนเกล้าทุนกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยและทุนเกล้าทุนกระหม่อมถวายผ้าห่มกันหนาวเพื่อพระราชทานตามพระราชอัธยาศัยกับทุนเกล้าทุนกระหม่อมถวายเหรียญทองคำพระอรหันต์จี้กงรูปทรงน้ำเต้าพร้อมหนังสือและของที่ระลึก นายณรงค์ชัยวิสูตรชัยผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายรัฐสัมพันธ์และประชาสัมพันธ์บริษัทโกลจำกัดนำคณะผู้บริหารบริษัทโกลจำกัดทุนเกล้าทุนกระหม่อมถวายเงินเพื่อสมทบกองทุนพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารในโครงการพัฒนาโรงเรียนประถมสมบูรณ์บ้านซ้ายเมืองไซเศรษฐาแขวงอัตตปือโรงเรียนประถมสมบูรณ์บ้านกระปือและโรงเรียนมัธยมบ้านกระปือเมืองท่าแตงแขวงเซกองสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว พลอากาศเอกกำธลสิทธวานนท์ประธานกรรมการมูลนิธิทานน้ำใจพร้อมด้วยคณะนำผู้แทนสถานศึกษาที่ได้รับการคัดเลือกจากมูลนิธิให้ได้รับรางวัลเกียรติคุณสัญญาธรรมศาสตร์ประจำปีการศึกษา 2555 ในโครงการเชิดชูเกียรติสถานศึกษาที่สร้างคนดีให้สังคมด้วยการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมดีเด่นรับพระราชทานรางวัลเกียรติคุณดังกล่าว เสร็จแล้วสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จลงณอาคารชัยพัฒนาสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาสให้ศาสตราจารย์นายแพทย์วุฒิชัยธนาพงศธรคณบดีคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนำคณะกรรมการจัดงานกาลาดินเนอร์การกุศลทุนเกล้าทุนกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดงานกาลาดินเนอร์เพื่อสมทบกองทุนพระราชทานเพื่อสงเคราะห์คนไข้ยากจนในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยและนำผู้บริจาคเงินสมทบกองทุนรับพระราชทานเข็มที่ระลึกด้วย ต่อจากนั้นพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายสมชัยชัมพาลีประธานกรรมการบริษัทสมชัยดนตรีไทยจำกัดพร้อมด้วยคณะน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเครื่องดนตรีปี่พาทย์เครื่องคู่ผสมเครื่องสายจำนวน1วงเพื่อทรงใช้ตามพระราชอัธยาศัย สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีพระราชทานพระวโรกาสให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมจีนและประธานสภาประชาชนแห่งชาติจีนเฝ้าในโอกาสเสด็จเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีน
วันที่ 10 ธันวาคม พุทธศักราช 2556 เวลา 12 นาฬิกา ตามเวลาท้องถิ่นของสาธารณรัฐประชาชนจีน สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี เสด็จออกจากโรงแรมที่ประทับไชน่าเวิลด์ไปยังโรงแรมแชงกรีล่ากรุงปักกิ่ง พระราชทานพระวโรกาสให้นายไช่อู่ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมจีน เฝ้าถวายเลี้ยงพระกรยาหารกลางวัน เนื่องในโอกาสเสด็จเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีน เพื่อทรงแสดงดนตรีและวัฒนธรรมสายสัมพันธ์สองแผ่นดินครั้งที่ 6 ณ สาธารณรัฐประชาชนจีน ในการนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมจีน ได้กราบทูลถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงให้ความสำคัญในการพัฒนามิตรภาพระหว่างกันมาตลอดระยะเวลายาวนาน และกราบทูลชื่นชมในพระปรีชาสามารถ ด้านการทรงเครื่องดนตรีกู่เจิง ของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี โดยทรงใช้ดนตรีเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนศิลปะวัฒนธรรมระหว่างประเทศไทยกับสาธารณรัฐประชาชนจีน ตลอดจนทรงเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างทั้งสองประเทศให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ทั้งนี้รัฐบาลจีนพร้อมที่จะถวายความร่วมมือ และให้การสนับสนุนไทยอย่างเต็มที่ในทุกๆด้าน โอกาสนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี มีพระดำรัสเกี่ยวกับการแสดงดนตรีและวัฒนธรรมสายสัมพันธ์สองแผ่นดินครั้งที่ 6 นี้ ได้รับความสนใจจากประชาชนชาวไทยที่อยู่ในประเทศไทยและในต่างแดน รวมถึงชาวต่างประเทศเป็นจำนวนมาก จองบัตรเข้าชมการแสดงที่จะจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ ณ กรุงปักกิ่ง เมืองหางโจว และนครเซี่ยงไฮ้ สาธารณรัฐประชาชนจีน ต่อมาเวลา 16 นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นของสาธารณรัฐประชาชนจีน สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี เสด็จไปยังมหาศาลาประชาชน พระราชทานพระวโรกาส ให้นายจางเต๋อเจียง ประธานสภาประชาชนแห่งชาติจีนเฝ้า ในโอกาสเสด็จเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีน เพื่อทรงแสดงดนตรีและวัฒนธรรมสายสัมพันธ์สองแผ่นดินครั้งที่ 6ในการนี้ประธานสภาประชาชนแห่งชาติจีน ได้กราบทูลสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี ถึงความสัมพันธ์อันดีระหว่างทั้งสองประเทศ และชื่นชมในพระปรีชาสามารถในฐานะที่ทรงเป็นทูตวัฒนธรรมจีน ทรงมีส่วนช่วยผลักดันให้ประเทศไทยและสาธารณรัฐประชาชนจีน มีความสัมพันธ์ที่แนบแน่นและใกล้ชิดมากยิ่งขึ้น ทั้งในระดับราชวงศ์ รัฐบาล รวมทั้งประชาชนทั้งนี้ในปีที่ผ่านมา ไทยและจีนได้สถาปนาความเป็นหุ้นส่วนความร่วมมือเชิงยุทธศาสตร์อย่างรอบด้าน ทั้งด้านการพัฒนาเศรษฐกิจ สังคม การศึกษา รวมถึงความร่วมมือในภาคประชาชน นับว่าเป็นก้าวสำคัญในความสัมพันธ์อันดีระหว่างกัน และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการแสดงดนตรีและวัฒนธรรมสายสัมพันธ์สองแผ่นดินครั้งที่ 6 นี้ จะทรงช่วยผลักดันให้ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นเพิ่มมากขึ้น และนำไปสู่ความร่วมมืออันดีในอนาคต พร้อมกันนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี มีพระดำรัสขอบใจรัฐบาลจีน ที่ให้การสนับสนุนในการจัดแสดงดนตรีและวัฒนธรรมสายสัมพันธ์สองแผ่นดินในหลาย ๆ ครั้งที่ผ่านมา ซึ่งได้รับความสนใจจากประชาชน ทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศเป็นจำนวนมาก รวมถึงการจัดการแสดงครั้งที่ 6 นี้ด้วยเช่นกัน นายจางเต๋อเจียง ประธานสภาประชาชนแห่งชาติจีน เกิดเมื่อปีพุทธศักราช 2489 ณ เมืองจื้ออานมณฑลเหลียวหนิง สำเร็จการศึกษาด้านเศรษฐศาสตร์จากมหาวิทยาลัยคิมอิลซุงเกาหลีเหนือ เคยเยือนไทยเมื่อปลายปี 2548 ขณะดำรงตำแหน่งเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์มณฑลกวางตุ้ง และดำรงตำแหน่งเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์ในอีกหลายมณฑลปัจจุบันดำรงตำแหน่งสมาชิกถาวรคณะกรรมการกรมการเมืองพรรคคอมมิวนิสต์อาวุโสอันดับที่ 3 ควบตำแหน่งประธานสภาประชาชนแห่งชาติจีนต่อจากสีจิ้นผิง โอกาสนี้ทรงกู่เจิงในเพลงเดือนเพ็ญชุนเจียงหวาวเย่เย่และห้วงธาราใต้แสงจันทร์พระราชทานแก่ประธานสภาประชาชนแห่งชาติจีนและคณะ ซึ่งเป็นเพลงที่จะทรงบรรเลงในการแสดงครั้งนี้ สร้างความปลื้มปิติแก่ผู้เข้าเฝ้า ทั้งยังได้ชื่นชมในพระอัจฉริยภาพด้านดนตรีกู่เจิงเป็นอย่างยิ่ง
จะไปซบหน้า กับอกแม่
โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน
พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์ทรงร่วมพิธีเปิดการแข่งขันขี่ม้าและทอดพระเนตรการแข่งขันกีฬาต่างๆเพื่อประทานขวัญกำลังใจแก่นักกีฬาทีมชาติไทย
เวลา 12 นาฬิกาวานนี้ตามเวลาท้องถิ่นของกรุงเนปิดอร์สาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาซึ่งช้ากว่าประเทศไทย 30 นาที พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์เสด็จไปทรงเยี่ยมครัวชัยพักซึ่งเป็นสถานที่ประกอบอาหารเลี้ยงทัพนักกีฬาทีมชาติไทยโดยได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานต่างๆ จากนั้นเสด็จไปทอดพระเนตรการแข่งขันฟุตซอลหญิงระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติอินโดนีเซียที่สนามกีฬาฟุตซอลซึ่งเป็นการแข่งขันประเดิมสนามนัดแรกมีพลเอกยุทธศักดิ์ ศศิประภาประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เฝ้ารับเสด็จ การแข่งขันฟุตซอลหญิงครั้งนี้มีนักกีฬาจากชาติต่างๆเข้าแข่งขันรวม 5 ประเทศ ได้แก่อินโดนีเซีย เวียดนาม มาเลเซีย ไทย และเมียนมา จะทำการแข่งขันแบบพบกันหมด แล้วนำผู้ที่มีคะแนนดีที่สุดอันดับ 1 และ 2 มาชิงชัยเหรียญทอง ที่ผ่านมานักกีฬาฟุตซอลทั้งชายและหญิง สามารถทำผลงานได้เหรียญทองอยู่เสมอ เวลา 15:48 น.เสด็จไปยังสนามกีฬาขี่ม้า ทรงร่วมพิธีเปิดการแข่งขันขี่ม้าในกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ 27 โดยมีนักกีฬา 7 ชาติเข้าร่วมชิงชัย 6 เหรียญทอง จากการแข่งขันประเภทศิลปะการบังคับม้า ขี่ม้ากระโดดข้ามเครื่องกีดขวาง และขี่ม้ามาราธอนทั้งในประเภททีมและบุคคล พิธีเปิดมีอูพยงเมาเมาประธานสหพันธ์ขี่ม้าแห่งสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาและนางซูซานโฮวนัสผู้แทนของสหพันธ์ขี่ม้านานาชาติหรือ FEI กล่าวต้อนรับคณะนักกีฬาและทั้งสองคนยังเป็นประธานเปิดการแข่งขันร่วมกับคินชูเวสมาชิกวุฒิสภาซึ่งเป็นผู้แทนของกระทรวงกีฬาแห่งสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา ภายหลังทรงร่วมพิธีเปิดแล้วได้มีพระปฏิสันถานและทรงฉายพระรูปร่วมกับคณะนักกีฬาแคนูคยักภายในหมู่บ้านนักกีฬาหลังจากเพิ่งสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศได้รับรางวัลเหรียญทองคยัก4คนชายระยะทาง 1,000 เมตรและรางวัลเหรียญทองแดงคยัก4คนหญิงระยะทาง 1,000 เมตร เวลา 19:10 น.เสด็จไปยังสนามกีฬาขี่ม้าเพื่อประทานกำลังใจแก่คณะกีฬาขี่ม้ามาราธอนซึ่งเป็นการแข่งขันขี่ม้าที่จัดขึ้นเป็นประเภทแรกนอกจากนี้ยังมักจัดในเวลากลางคืนเพื่อความปลอดภัยของม้าตามกฎของสหพันธ์ขี่ม้านานาชาติหรือ FEI โดยมีนักกีฬาจาก 4 ชาติเข้าร่วมแข่งขันได้แก่อินโดนีเซีย มาเลเซีย ไทย และเมียนมาขี่ในระยะทาง 80 กิโลเมตรเริ่มตั้งแต่เวลา 20 นาฬิกาจนเข้าเส้นชัยในเช้าวันรุ่งขึ้นผู้ชนะคือผู้ที่ทำเวลาได้ดีและสภาพร่างกายของม้าต้องอยู่ในสภาพปกติไม่มีอาการบาดเจ็บใดๆโดยระหว่างการแข่งขันต้องหยุดนำม้าเข้ารับการตรวจจากสัตวแพทย์ตามระยะทางที่กำหนด ในการนี้ได้ทรงเฝ้าติดตามเป็นกำลังใจให้กับนักกีฬาขี่ม้ามาราธอนทั้ง 4 คนได้แก่นายพลพรเผาจีนายภัทรพลภควประเสริฐนายเจตกรมีโชคชัยและจ่าสิบเอกโสพลแจ้งกระจ่างซึ่งเริ่มทยอยกลับมาตรวจสภาพม้าในเวลาประมาณ 22 นาฬิกาหลังขี่ม้าผ่านพ้นในช่วงแรกระยะทาง 36 กิโลเมตรโดยทรงช่วยราดน้ำเย็นลงบนตัวม้าร่วมกับนักกีฬาและเจ้าหน้าที่ซึ่งเป็นเทคนิคคูลดาวน์ร่วมกับการพาม้าเดินเหยาะๆเพื่อลดอัตราการเต้นของหัวใจให้เหลือประมาณ 64 ครั้งต่อนาทีแล้วจึงนำม้าไปรับการตรวจสภาพหากม้ามีอาการบาดเจ็บหรือมีสภาพผิดปกตินักกีฬาจะต้องถูกคัดออก เป็นการป้องกันการทรมานสัตว์ไม่ให้เหนื่อยมากเกินไปจนเสียชีวิตการขี่ม้ามาราธอนจึงไม่ได้อาศัยเพียงความเร็วแต่ขึ้นอยู่กับนักกีฬาที่จะต้องมีทักษะในการบังคับม้าสามารถบริหารจัดการให้ม้าวิ่งต่อไปได้จนจบการแข่งขันโดยที่ม้ายังอยู่ในสภาพปกติ สำหรับการตรวจสภาพม้าจะตรวจอีกครั้งในช่วงที่ 2 หลังขี่เป็นระยะทาง 24 กิโลเมตรจากนั้นจะเหลือนักกีฬาที่สามารถแข่งขันต่อไปได้โดยขี่ม้าอีก 20 กิโลเมตรเพื่อเข้าเส้นชัย ในการนี้ได้ทอดพระเนตรการตรวจสภาพม้าและมีพระปฏิสันถานกับนักกีฬาจนเวลา 23 นาฬิกาจึงเสด็จกลับไปโรงแรมที่ประทับ
จบข่าวในพระราชสำนักสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ